พบกับช่อง Jaotoon วันนี้เราจะมาดูวิธีการเก็บเมล็ดและล้างเมล็ดก่อนนำไปปลูกนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูสวนแคคตัสที่บ้านของเรานะคะ ก็คือวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาเก็บเมล็ดของแคคตัสกันค่ะ มาดูเลยค่ะ วันนี้เราจะเก็บเมล็ดของต้นอะไรคะ
Astrophytum
นี่ค่ะมาดูเลยค่ะ ดูใกล้ๆเลยนะคะ ว่าตอนนี้เขากำลังเป็นอย่างนี้แล้ว
นี่ อันนี้น่าจะสุกแล้วเอาลองเด็ดดู ถ้าเกิด
อ่า
สะกิดแล้วมันหลุดเลยก็คือเก็บได้
เรามาลองนะคะโอ้นี่นะคะ แค่จับนิดเดียวเขาก็หลุดเลย
อ่าหลุดเลย ถ้าอย่างเงี้ยคือสุกแล้ว ถ้าเกิด ถ้าสะกิดแล้วไม่หลุดอ่ะ ก็คือยังไม่สุก
อันนี้คือไม่ได้จับแรงเลยนะ แค่เอานิ้วแตะมันก็หลุดออกมาเลย
ใช่
แล้วทำไง
อ่ะ
เราต้องปอกไหมหรืออะไรคะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปล้าง แต่ขอเก็บอีกเก็บเพิ่มอีกนิดนึง
อ๋อเดี๋ยวเราไปปอกนะคะ อันนี้เราก็เก็บเมล็ดแคคตัสนะคะ
อ่ะ
อันนี้คือเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ
อ่ะลองสะกิดดูถ้าไหนหลุดถ้าไหนหลุดก็คือได้แล้ว
อันนี้นะคะ อันนี้ได้ไหมเออได้
ลองดู อ่ะ อันนี้ได้ แล้วก็ที่เปล่งๆหน่อย อันนี้ลองดูนี่สะกิดดูหลุดไหม
อันนี้ยังแข็งอยู่เปล่า
ยังยัง ยัง ถ้าแข็งอยู่ยัง อ่ะ อันนี้ อันนี้
อันไหนอันไหน ก็แข็งเปล่า
เอ่อ ยังไม่ได้ อันนู้นนะ อ่ะ ยัง
ยังแล้วนี้เฮ้ยนี้หลุดเลย
อ่ะ
อ่า
ได้
นี้ได้ แล้วข้างๆมันคืออะไร
ไม่ได้ น่าจะเป็นตุ่มดอกต่อไป อันนี้ก็คือเตรียมจะออกดอก นี่ผสมเกสรไว้แล้ว
มีอีกไหม
ต้นนู้นต้นนู้น
ไหน นี่เหรอ อันใหญ่เหรอวันนี้ก็คือมันมีฝักหมดเลยนะ
ใช่ใช่ลองดูนู้น อันนี้มันเนี่ยอันนั้นแหละ
อันไหนนี่เหรอ
ต้นนั้นแหละ อันนี้ไม่ได้อันนี้งองออะไรนะ
เฮ้ยนี่แข็งแข็ง เฮ้ยนี้ได้นี้ได้
สะกิดดู เออสะกิดดู ดึงเลยก็ได้ น่าจะออกอยู่
ดึงเลยเหรอ
เออ ได้อยู่ ถ้าออกยากๆก็คือยังไม่สุก
อืมแบบนี้ก็พอได้
อันนี้ก็คือผสมเกสรไปแล้วเมื่อวานนี้
อืมอันนี้คือเพิ่งผสมนะคะ
เราก็ได้เมล็ดกันมาแล้วตอนนี้
นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาลองแกะดูนะคะ ว่าเมล็ดข้างในของเขาเป็นไง ตั้งไว้ก่อน นี่ อ๋อนี่ให้ดูตัวอย่างก่อนเนี่ย อันนี้นะคะที่มันหลุดออกมา
อันที่หลุดมา
เราจะเห็นเมล็ดเขาข้างในอย่างนี้
ใช่ เดี๋ยวไปแกะล้างเมล็ด
แล้วเดี๋ยวเอาแกะแล้วก็เอาไปปลูก
เราต้องตากแดดให้แห้งก่อน
นี่คืออะไร อันนี้มีเม็ดไหม
อันนี้ไม่มี อันนี้ทิ้งมันหลายวันแล้วมันหลุด
อ๋อ อืม
น่าจะดอกหลุดมาสักอันหนึ่ง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะแล้วก็ล้างกันเลย
ค่อยเก็บ อ่ะ ไป ไปแกะเมล็ดล้างข้างในไป
ไปเลย นี่นะคะ ก็คือเราก็จะเอาฝักที่เราได้นะ
มาแกะล้าง
มาแกะใส่ใส่ไปในกระชอนก่อน
ใช่ แล้วก็ล้าง
อ่าล้าง
คือต้อง คือต้องเปิดน้ำอะ แล้วก็ฉีด เปิดน้ำฉีดไป แล้วก็เบาๆนะ แล้วก็ใช้มือขยี้บี้ๆเอาเม็ดออกมา ต้องจับน้ำให้ อ่ะ คือน้ำบี้ เปิดผ่อนน้ำก่อน
น้ำแรงไปปะ
อ่ะแค่นี้พอ
ไม่ออกแล้ว อ่ะ ต้องบี้มันเลยเหรอ
เออบี้เลย
จริงเหรออย่างนี้
บี้ล้างเลย แกะเอามือฉีกเลย
อุ้ยอุ้ยลองทำดูดิมันมีตุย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 อยู่ข้างใน
เออ ฉีกล้างเลยนั่นแหละ
โอ้ โห ทุกคนดูโอ้ เพิ่งรู้มันเป็นอย่างนี้โอ้ โหเหมือนไข่แบบไข่แมลงเลย
เม็ดหนึ่งก็ต้นหนึ่งอ่ะ
อุ้ยเหมือนไข่แมลงเลย โอ้
เอาเนื้อทิ้งไปเอาแต่เม็ดพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไปก่อน ล้างใส่ไปก่อน นี่อุ้ยอุ้ยเพิ่งรู้นี่เป็นอย่างนี้ ต่อไปต่อไปนี่เวลาทำอย่างนี้สนุกอ่ะมันแบบมันเป็นปุบปะปุบปะอยู่ข้างในอ่ะ นี่น้ำมาโดนหน่อย นี่นะคะ เราก็ปลูกจากต้นที่เรามีนะคะ จนได้มาอย่างนี้ นี่ทำอย่างนี้ก่อนโอ้ ละเอียดออกมาเลย
ใช่
นี่นะคะ ตอนแรกคิดว่าเม็ดมันจะเล็กกว่านี้นะทุกคน
เอาแล้วอีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะเล็กกว่านี้หน่อย
อืม แคคตัสแคกใจมาก อันนี้เม็ดสุดท้ายอันนี้ที่เขา โอ้ โห อุ้ย เหมือนไข่แบบแมงสาบอะ
เคยได้ไข่แมงสาบด้วยเหรอ
ไม่รู้ เอาละไข่หอยเชอรี่อ่ะอุ้ยเมื่อกี้นี้ป๊อออกมาแบบสนุกมากอ่ะ
ใช่ยูเสียงเพราะ
ฟินอ่ะ มันแบบปรุบปรุบอย่างนี้เลย หมดแล้วทีนี้ก็ล้างๆนี้หน่อย แล้วก็ไปตาก
ถ้าซื้อเข้ามานี่หลายร้อยนะบอกให้
อันนี้เราก็ไปตากนะคะพอเสร็จแล้วก็ไปตากเสร็จแล้ว
เอามือเอามือเอามือถูถูแบบไอ้นี่หน่อยให้มันไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวมันแตกถูถูแบบแค่แบบเอากากมันออกอะ เอากากเอาเนื้อมันออก มันจะเป็นน้ำเหนียวเหนียวเนื้อมันอะ
แล้วก็ต้องเอาไปตากก่อนไหม
ตากแดดไว้แดดหนึ่งอะประมาณแบบ
อืม
ให้แห้งสนิท แห้งสนิทแล้วอีกวันหนึ่งก็ปลูกได้เลย
นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เอาไปทิ้งไว้หนึ่งวันแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายตอนที่ปลูกนะคะ นี่นะคะเราก็ล้างเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็มาวางตากแดดเขาไว้นะคะ
วันนี้ไม่มีแดด
ไม่เดี๋ยวก็มีแดดก็มันจะส่อง แล้วก็
ถ้าฝนถ้าฝนจะลงเราก็จะย้ายไปในโรงเรียน
ใช่ถ้าเราฝนจะตกเราก็จะย้ายไป นี่นะคะเม็ดก็แห้งแล้วนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าขั้นตอนการปลูกเนี่ยเป็นยังไงก็รอชมคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ